ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับน้องมิกนะน้องมิกก็เป็นเจ้าของนี่เลย Forza 350 ใช่ไหมที่เขาเรียกกัน
ใช่ใช่ครับ
ก็กระแสตอนนี้ยอดฮิตนะเพื่อนกำลังมาแรงที่สุดเลยตอนนี้ก็เห็นเด่นชัดเลยสี่ล้อกันเลยครับน้องมิกนี่มาดูสี่ล้อ
ครับ
อารมณ์ประมาณไหนเนี่ยสีม่วงแบบนี้เลย
สีม่วง อยากให้มันตัดครับพี่เป็นสี 2K ครับผม
เป็นสี 2K คือตัดแบบว่าม่วงดำซึ่งก็แปลกดีนะส่วนใหญ่ดำด้านอย่างนี้ก็จะเป็นสีแดงนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ สีแดงสีน้ำเงินอะไรไปอย่างเงี้ย
น้ำเงินแก้วอะไรอย่างนี้ไปแต่อันนี้เขาแบบฉีกไปเลยทองก็ไม่เอาเอาม่วงไปเลยนะเอิ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ล้ออย่างนี้ทำสีเท่าไหร่ครับ
อยู่ประมาณ2,500ถึง3,000ครับโดยประมาณ
2,500 ถึง 3,000ไม่รวมจุ๊บลมนะนี่คันนี้ก็ต้องบอกว่าเพิ่งลุยฝนมานะก็ประมาณนี้ก็ยังไม่ล้างเท่าไหร่
ครับไม่รวมจุกลมครับ ใช่ใช่ครับ ครับ
จุ๊บลมอย่างนี้เท่าไหร่ครับนี่
อยู่ประมาณ200-300นะครับพี่
200-300ก็คือทำให้เติมลมง่ายขึ้นนะ
ใช่ครับ
ตรงนี้นะจุ๊บลมก็คือหน้าหลังเลย
ใช่ครับผม
นี่แล้วก็เด่นชัดเลยโช้ค
ใช่ครับเป็นตัว SPN ครับปรับ rebound 3จุดครับผม
SPM
SPN ครับ
นี่ตัวนี้นะยี่ห้อนี้
ใช่
SPM ก็คือไม่ต้องใช้ YSS ก็ได้
ใช่ครับ
ไม่ต้องใช้เออร์ลิงที่กระเด้งกระดอนเสมอไป
<laughs>
เราทางเลือกเลยตัวนี้เลยปรับตัวนี้ได้ rebound 1 จุดปรับ
ใช่ครับ ปรับได้ครับ ใช่ครับเป็นคอนใช่ครับแล้วก็
ค่าความแข็งสปริงได้
rebound ล่างครับ
rebound ข้างล่างก็ปรับได้เท่าไหร่เนี่ยคู่หนึ่ง
ใช่ ตัวนี้ถ้าเบิกใหม่อยู่ประมาณ6,000ครับพี่แต่ผมได้มามือสอง5,000ครับ
มือสองได้มา 5,000 นะเพื่อนสี่ล้อ 2,500 ตรงนี้ส่วนเบาะแจ็ค เป็นไงบ้าง
เบาะตัวนี้ ได้มา2,000 2,500ครับพี่
เบาะตัวนี้ 2,500 ก็คือทรงสปอร์ตมาอย่างนี้เลย
ใช่ครับผม
หนังคล้ายๆหนังกลับ
ครับ
หนังคล้ายๆหนังกลับนะแล้วก็เดินได้เป็นสีแดงก็คือตัดกับดำเลย
โดยประมาณ แล้วก็ตอนนี้ชุดหน้ากำลังมาครับเพิ่งสั่ง
ข้างหน้าเนี่ยยังไม่มานะกำลังบิ้วกำลังปั้นอยู่ก็คือยังไม่มาตัวนี้ส่วนชิลดูสปอร์ตขึ้นเยอะเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เท่าไหร่นี่ชิลแบบนี้
ชิลตัวนี้ตอนนั้นผมได้มา650ครับพี่
ตัวนี้650ก็ถือว่าโอเคนะได้อย่างนี้เลย
ใช่ครับ ครับอุดกระจกนี้ก็จะเป็นพร้อมไฟเลี้ยวไฟหรี่เลยครับ
นี่กระจกพร้อมไฟเลี้ยวเลยก็คือเข้าด่านได้สบายเพราะว่า
ใช่ครับ สบายครับ
น้องเขายังใช้ท่อเดิมอยู่
ใช่
ท่อก็กำลังมา กำลังปั้นอยู่ชุดข้างไล่ชามไล่เม็ดไงบ้างมียัง
อืมยังไม่ได้ไล่ครับพี่แต่
แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
ใช่ครับในอนาคตจะไล่อยู่ครับเป็นไล่ข้าง open แล้วก็ดูดสดครับผม
แล้วก็ไล่ข้างโอเพนดูสดไปเลยประมาณนี้ถือว่าสวยนะนี่ดูเต็มๆนะสีม่วงแบบนี้เลย
ใช่ครับ
แล้วก็กดชกหน้าลงเท่าไหร่เนี่ย
ก็ 2 นิ้วครับผมโหลดหน้าเป็น2
ถือว่าแบบ
นิ้วครับ
เตี้ยสวยเลยนะ
ใช่ครับ
มันต้องตัดแกนป่ะหรือว่าไง
อ๋อไม่ครับของผมเป็นสปริงในครับเปลี่ยนสปริงด้านใน
อ๋อเอาสปริงด้านในก็คือ
ครับแล้วก็เซ็ตน้ำมันโช้คใหม่
เซตน้ำมันโช้คใหม่เลย
ใช่ครับ
เตี้ยลงความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ความรู้สึกเป็นไงบ้างสำหรับผม smooth กว่าตอนขับเดิมครับพี่เพราะว่าขับเดิมตอนแรกเวลาโค้งหรืออะไรมันจะอาจกระเด้งหรือสายๆหน่อยอย่างเงี้ย
มันจะแบบว่าล่อนๆล่อนๆอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ครับ
ส่วนยางเดิมเลยป่ะ
ยางเดิมครับเป็น IRC ครับมาติดรถมาเลยครับ
IRC ของติดรถมาก่อน
ใช่ครับ
แสดงว่าตัวนี้คันนี้ได้นานยังคันนี้
ได้นานหรือยังประมาณ3 เดือนครับพี่
3 เดือนก็คือยังใช้ของเก่าให้หมดก่อน
ใช่ ใช่ครับผม
มีปัญหาไหมยาง
มีปัญหาไหม
หนึบไหม
ก็ตามกระแสครับมีลื่นบ้างครับไม่ถูกกับฝนเท่าไหร่
ยางก็ไม่ค่อยถูกกับฝน
<laughs> ใช่ครับ ถ้าจบๆก็ต้องเป็น
ก็
Pirelli ครับ
เพอรี่นะจบสุดแต่ก็
ใช่
ถือว่าโอเคนะงานนี้
วันสองวันก็ชุดนี้ก็จะมาพี่คาร์บอน
นี่ชุดตัวนี้จะเป็นคาร์บอนเนาะ
ใช่ครับ ชุดด้านหลังข้างใน
สั่งมาอยู่
ใช่ครับ
แล้วก็อนาคตนี่ครอบมา
ใช่ครับ
ก็ค่อยๆปั้นค่อยๆบิ้วกันไปเนาะ
ใช่เพิ่งได้เลย
ความเร็วสูงสุดที่ได้ครับคันนี้
ผมยังไม่เคยลองจับจีนะพี่แต่ว่าหน้าไม้นี่ก็จมไม้เลยครับ106จมไม้เลย
106แบบว่าชิวๆนั่งหลังตรงไม่ค่อยหมอบเท่าไหร่
ใช่ครับใช่แต่ยังไม่เคยลองจับจีครับ
ไอ้ประมาณนี้ แค่นี้ก็สวยแล้วนะขับผ่านไปแล้วนะเพื่อนๆเราก็วนกลับมาเลยนะสวยมากล้อม่วงตัดสวยเลย ผ่านก็ช่องทางการติดตาม Facebook มีไหมคันนี้
มีครับผม
ก็พิมพ์เข้าไปว่า
ตามเป็นชื่อจริงครับภาษาอังกฤษ S A สลันมาเลสีครับ
ภาษาอังกฤษ
S
สลันมาลายสีก็คือตรงตัวเลยพิมพ์เข้าไปก็สามารถจะเจอคันนี้ได้นะว่าเขาจะทำสเต็ปอะไรต่อไปประมาณนี้
ครับผม ตรงตัวเลยครับ ใช่
แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าท่อให้เงียบก็จริงแต่ว่ากระจกมันไม่มีแต่ว่าต้องมีตรงนี้นิดนึง
ใช่ไปแฮนด์ครับพี่ในอนาคตครับอาจจะมี
เขาเรียกว่ากระจกกันจ่า
ใช่กระจก
ไม่งั้นโดนแน่ๆนะครับทรงนี้นะครับ
กันจ่าหลบด่านไปอย่างนี้ครับ
ก็ถือว่าโอเคนะ
ใช่ครับ
สายแบบ racing
ใช่เลสซิ่งเลสซิ่ง
เลย racing เลยเนี่ยทรงนี้ racing เลย ก็ประมาณนี้ไงก็ขอบคุณน้องชื่อเล่นอีกรอบนึง
มิกครับผม
น้องมิกไปด้วยนะคลิปนี้ขอบคุณมากครับ